เหล่าเอลฟ์กับช่างทำรองเท้า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีช่างทำรองเท้าคนหนึ่งกับภรรยา ช่างทำรองเท้าเคยหารายได้เลี้ยงชีพโดยการทำรองเท้าใหม่แล้วเอามันไปขายในตลาด ถึงแม้ว่าเขาจะทำงานหนัก แต่เขายังหาเงินได้ไม่มากพอที่จะเลี้ยงครอบครัว พวกเขาแทบจะไม่มีเงินจ่ายค่าบ้าน สุดท้ายเขาก็ไม่มีเงินเหลือที่จะซื้อหนังมาทำรองเท้าใหม่ ที่เขาเหลือก็คือ หนังแผ่นสุดท้ายที่มีทั้งร้าน นี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะทำรองเท้าใหม่ ฉันจะทำรองเท้าที่ดีที่สุดจากหนังแผ่นนี้ เขานั่งลงทำรองเท้าเหมือนที่ทำมาหลายปี และตัดหนังอย่างระวัง ตอนพระอาทิตย์ตกเขาก็ตัดหนังเสร็จ แล้วเริ่มเย็บรองเท้า ตอนนั้นคือเวลาค่ำเขาเอารองเท้ามาวางบนโต๊ะ วันนี้พอก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้ฉันจะทำต่อให้เสร็จ เขาปิดร้านแล้วกลับบ้านไป วันถัดไปเขาก็รีบตื่นมาทำงาน ที่รักเจอกันนะ วันนี้ผมจะทำงานวันสุดท้าย อีกไม่นานมันจะจบลงแล้ว
ไม่เป็นไรที่รัก เราจะผ่านมันไปได้ อย่าสิ้นหวัง
เขารู้ว่าคำพูดให้กำลังใจของเธอไม่มีประโยชน์ เขายิ้มแล้วไปทำงาน เมื่อเขาเปิดประตูร้าน เขาเจอสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ ที่นั่นมีรองเท้าสวยๆดูแพงตั้งอยู่บนโต๊ะ ด้วยงานปักที่ละเอียดมาก ตั้งอยู่บนโต๊ะของเขา อ๋อ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เอาเถอะ แต่ฉันเสียเวลาไม่ได้แล้ว ฉันต้องเอางานนี้ไปขายในตลาด เขารีบไปตลาดแล้วขายรองเท้า ด้วยเงินที่เขาได้มา เขาเอามาซื้อหนังเพิ่มขึ้น ทั้งวันเขานั่งในร้านของเขาและตัดหนังรองเท้าใหม่ เมื่อจบวันเขากลับบ้านไป ทิ้งงานที่ไม่เสร็จเอาไว้ มื้อค่ำเขาได้เล่าเรื่องนั้นให้เมียของเขาฟัง
บอกแล้วยังไง อย่าสิ้นหวัง คุณทำงานหนักมาก อีกไม่นานเราจะได้สิ่งที่เราคู่ควร
เช้าถัดไปตอนเขากลับไปที่ร้าน เขาทึ่งมาก เพราะว่าเขาเจอรองเท้าที่สวยงามหลายคู่วางอยู่บนโต๊ะที่เขาวางหนังเอาไว้ นี่ปาฏิหาริย์ชัดๆ หลายปีที่ผ่านมาฉันทำงานหนักแต่ยังยากจน ฉันว่าต้องมีคนพยายามจะช่วยฉันอย่างแน่นอนเลย เขารีบไปที่ตลาดและซื้อหนังเพิ่มอีก เขาตัดหนังเพื่อทำรองเท้าหลายคู่และทิ้งมันไว้บนโต๊ะ ตอนเช้าอีกครั้งที่เขาเห็นรองเท้ามากมายวางบนโต๊ะมีทั้งรองเท้าส้นเตี้ยบูทรองเท้าบัลเล่รองเท้าไม้รองเท้าหนังและเต็มไปด้วยสีหลากสี
โอ้รองเท้างดงามมาก มีคนแปลกหน้ากำลังช่วยฉันด้วยเจตนาดี ถ้าเป็นแบบนี้เราคงไม่มีทางเงินหมดและจะอยู่อย่างมีความสุข
ช่างทำรองเท้าเริ่มจะทิ้งหนังเอาไว้เพื่อให้คนแปลกหน้ามาทำรองเท้าให้มันเป็นแบบนี้หลายสัปดาห์ทุกเช้าช่างทำรองเท้าจะเจอรองเท้ามากขึ้นทุกวัน ไม่นานเขาก็เป็นที่รู้จักในฐานะช่างทำรองเท้าที่สวยที่สุดในหมู่บ้าน พวกเขาสร้างแมนชั่นสวยๆเอาไว้อยู่
ชีวิตของเราเปลี่ยนไปแล้วเวลามาถึงแล้ว
ใช่ที่รัก คุณผลักดันผมมาตลอดและเราทำได้
ใช่ เราไม่ควรลืมคนแปลกหน้าที่ช่วยเรา เราจะต้องหาให้ได้ว่าเขาคือใครจะได้ขอบคุณเขา
แต่พวกเขากลับไปก่อนเช้าแล้วเราจะเจอพวกเขายังไง
พรุ่งนี้เราซ่อนในร้านของเราแล้วคอยดูแล้วกั่น
ใช แบบนั้นคงได้แน่ผมอยากขอบคุณพวกเขา
วันถัดไปเหมือนทุกทีที่ช่างทำรองเท้าตัดหนังรอเอาไว้ตอนกลางวันตอนเย็นภรรยาของเขาก็มาที่ร้านตามแผน
ไปซ่อนกันเถอะ
ใช่ไปซ่อนหลังตู้ได้นะ
พวกเขาเลยหลบหลังตู้หลังโต๊ะและรอ เที่ยงคืนเขากับภรรยาก็ต้องทึ่งเพราะได้ยินเสียงฮัมโทนเล็กๆพวกเขาแอบโผล่หน้าออกมาและทึ่งที่เห็นเอลฟ์น่ารักตัวเล็กสองตัว้ใส่เสื้อผ้าเก่าๆกระโดดเข้ามาทางหน้าต่าง
โอ
พวกเขาฮัมเพลงและก็เต้นรำกระโดดกลางอากาศ เป็นกลุ่มคนที่มีความสุขที่สุดที่ช่างทำรองเท้าเคยเห็น หลังจากที่พวกเขาเต้นรำเอลฟ์ก็นั่งบนโต๊ะและเริ่มทำรองเท้าพวกเขาตัดเย็บ ลงสีและแต่งรองเท้าทีละคู่ ช่างทำรองเท้ากับภรรยาก็ต่างดูเหล่าเอลฟ์อย่างมีความสุข ช่างทำรองเท้าทึ่งมากที่พวกเขาทำรองเท้าเก่งสุดท้ายพวกเขาก็ทำรองเท้าเสร็จเอลฟ์กระโดดออกจากหน้าต่างและหายไป
พวกเขาคือเอลฟ์พวกเขามาช่วยเราทุกวัน เราต้องหาทางขอบคุณพวกเขา
ใช่แล้ว แต่เราจะทำอะไรให้พวกเขาดี
พวกเขาใส่เสื้อผ้าเก่าๆมาก เราต้องให้เสื้อผ้ากับพวกเขา
ไอเดียดีมาก ผมจะเย็บรองเท้าให้พวกเขา
ฉันจะทำเสื้อผ้าดีๆให้พวกเขา
พวกเขาต่างช่วยกันทำของขวัญให้เอลฟ์ ผ่านไปสัปดาห์หนึ่ง ช่างทำรองเท้าก็ทำรองเท้าคู่เล็กๆพร้อมขนเฟอร์ ภรรยาของเขาเย็บเสื้อแจ็คเก็ตขนแกะ2ตัวกับเสื้อและกางเกงที่เข้ากัน
รองเท้าพวกนี้กับเสื้อผ้าจะทำให้พวกเขาน่ารัก ฉันตื่นเต้นที่จะเห็นพวกเขาใส่จริงๆเลย
พรุ่งนี้วันก่อนคริสต์มาส เราจะแต่งร้านเป็นคริสต์มาสและวางของขวัญไว้บนโต๊ะให้พวกเขา
ทั้งคู่แต่งร้านเป็นธีมคริสต์มาสและวางของขวัญไว้บนโต๊ะ เที่ยงคืนเหล่าเอลฟ์ก็มาเหมือนทุกคืน พวกเขาเข้ามาอย่างยิ่งใหญ่เหมือนทุกที พวกเขาเต้นรำยังมีความสุข แต่เมื่อพวกเขาเห็นของบนโต๊ะ พวกเขาก็แปลกใจ
แล้วงานของวันนี้ล่ะ ดูสิพี่ ดูว่ารองเท้ากับเสื้อพวกนี้สวยแค่ไหน ฮ่าฮ่าสีสวยด้วยนะ ช่างทำรองเท้าคงจะให้เราเป็นคำขอบคุณแน่เลย เขาน่าจะชอบงานของเรา เย้ <laughs> มาลองใส่กันดีกว่า
เอลฟ์ใส่เสื้อผ้า มันเข้ากับพวกเขาพอดี
โอ้นายหล่อมากเลยอ่ะ นายก็เท่มาก เสื้อผ้าพวกนี้เจ๋งจริงๆ และมันก็เป็นรองเท้าที่สวยด้วย ฉันอยากจะเต้นรำจริงๆเลย งั้นมาเต้นรำกันดีกว่า
พวกเขาเต้นรำอย่างมีความสุขเหมือนทุกที
ลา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 
ช่างทำรองเท้ากับภรรยามีความสุขมาก ที่เอลฟ์ชอบของขวัญของพวกเขา หลังจากนั้นเอลฟ์ก็กระโดดออกจากหน้าต่างและหายไปกับแสงจันทร์ ช่างทำรองเท้ากับภรรยาออกมาหลังซ่อนตัว
โอ้ตาย ฉันดีใจมากค่ะที่พวกเขาชอบของขวัญ
โอ้ได้เวลาฉลองกันแล้ว กลับบ้านกันเถอะ
เช้าวันคริสต์มาส ช่างทำรองเท้าตัดหนังและวางไว้บนโต๊ะให้เหล่าเอลฟ์ทำ แต่เมื่อเขากลับมาในวันถัดไป เขาก็ไม่เห็นรองเท้าอีกแล้ว เขาเลยกลับบ้านไปบอกภรรยา
เอลฟ์ของเราไม่กลับมาทำงาน ไม่มีรองเท้าวางไว้เลย
ไม่เป็นไร พวกเขาช่วยเรามามากพอแล้ว คุณจะได้กลับไปทำงานเหมือนที่เคยทำ
ใช่ ผมจะทำงานเอง ที่ผ่านมาผมรู้แล้วว่าลูกค้าต้องการอะไร ชอบรองเท้าแบบไหน ผมจะทำรองเท้าที่ดีที่สุดเลย
เขาเลยกลับไปทำงานอีกครั้ง เหมือนที่ทำมาตลอดก่อนที่จะเจอพวกเอลฟ์ และเหมือนที่เหล่าเอลฟ์เคยทำ รองเท้าที่เขาทำก็สวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง